ทุกวันนี้ไม่ว่าจะฤดูไหนจะสังเกตได้ว่าอากาศบ้านเราหรือต่างประเทศเนี่ยร้อนขึ้นกันเป็นแถบเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอากาศร้อนเนี่ยจะทำให้คนเรารู้สึกหงุดหงิดอึดอัดแล้วก็ไม่สบายตัวไปด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เพียงแค่คนเท่านั้นนะคะ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันค่ะ ที่เขาจะมีอาการรู้สึกร้อนอึดอัดไม่สบายตัวเหมือนกับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เลี้ยงที่มีขนเยอะๆอย่างเช่นหมาหรือแมวที่เราเลี้ยงเอาไว้ในบ้านค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเป็นกังวลใจไป เพราะว่าประเทศเจ้าแห่งไอเดียอย่างญี่ปุ่น เขาได้คิดค้นพัดลมที่ติดกับชุดของสัตว์เลี้ยงค่ะ เพื่อที่จะคลายร้อนให้น้องๆ เรื่องเหล่านี้จะเป็นยังไง น่าติดตามแค่ไหน เดี๋ยววันนี้โมมาเล่าให้ฟังค่ะ คุณเรอิอุซาวะค่ะ ประธานบริษัทสวิตมัมมี่ที่ตอนแรกเขาเน้นผลิตเฉพาะเสื้อผ้าแม่และเด็ก แต่ว่าตอนนี้เขาก็หันมารุกตลาดสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะคะ โดยปัจจุบันค่ะเขาได้มีการร่วมมือกับสัตวแพทย์ ในการที่จะคิดค้นชุดสัตว์เลี้ยงติดพัดลม เพื่อที่จะให้น้องหมาแล้วก็น้องแมวใส่ได้ค่ะ โดยเขาหวังว่าชุดนี้นะคะจะช่วยคลายร้อนให้กับน้องๆ และป้องกันการเป็นลมแดดในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่น ซึ่งแรงบันดาลใจในการทำชุดนี้ของคุณเรอินะคะก็มาจากการที่เธอเนี่ยได้พาหมาพันธุ์ชิวาว่าของเธอออกไปเดินเล่นในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่น และเห็นได้ว่าน้องเนี่ยดูเหน็ดเหนื่อยมากๆ ชุดสัตว์เลี้ยงติดพัดลมแบบพกพานี้มีชื่อว่าคูด็อกค่ะ บรรจุแบตเตอรี่ขนาดเล็กน้ำหนัก 80 กรัม โดยใส่ถ่าน 3A เพียงแค่ 2 ก้อนเท่านั้น ก็สามารถทำงานได้ยาวนานถึง 3 เดือน และการทำงานของชุดก็เรียบง่ายค่ะ ตัวพัดลมถูกออกแบบมาให้ไร้เสียง และจะเป่าลมออกมารอบๆ ตัวตามช่องตะข่ายที่ชุดออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้อากาศถ่ายเทและลดอุณหภูมิของสัตว์เลี้ยงลง ชุดตะข่ายนะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 ขนาดค่ะ โดยสุนัขตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางสามารถใส่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งสุนัขขนฟูก็ไม่เป็นปัญหานะคะ นอกจากชุดตะข่ายแล้วก็ยังมีแบบเสื้อคลุมกิโมโนอีกด้วย โดยเจ้าของสัตว์เลี้ยงบางรายค่ะ บอกว่าปกติแล้วเนี่ยมักจะใช้ถุงน้ำแข็งมาช่วยคลายร้อนให้สุนัข แต่การให้มันสวมชุดแบบนี้ดีกว่าค่ะ อีกทั้งเจ้าของเองก็ยังสามารถที่จะจูงสุนัขได้ง่ายกว่าอีกด้วย ตั้งแต่เปิดตัวสินค้าไปไม่นานนะคะ สินค้านี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ย้ำก่อนนะคะ สินค้ายังมีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ สนนราคาอยู่ที่ 9,900 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 2,700 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ไอเดียนี้คงถูกใจบรรดาทาสหมาทาสแมวกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะส่องความน่ารักของชุดก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน Instagram นี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ครั้งหน้ามีอะไรมาให้ติดตามกันอีกก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด Subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ก็อย่าลืมมา follow กันที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายมาก ผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect ค่ะ เพียงพิมพ์ @AECConnect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่าย ๆ แล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ